เป็นเขียนโคกโคกส้มตำ
ครับตอนนี้ที่สปปขอนแก่นเขตสามที่โพนส้มตำนะครับ ด้านหลังของตึก สำนักงาน เขตสามเรานะครับ ก็จะมีการ ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็น นาข้าว ให้เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ด้านกสิกรรม
นาข้าวและคะนาทอง
นี่แหละครับ โพนส้มตำครับกำลังปรับปรุงอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้เนี่ยส้มตำ โอ้ใบกับบ่มีกับมีหน่วยตั้งสี่หน่วย ว่าคือดีแท้ มะละกอบักฮุงพันนี่ ครับ นี่แหละมันเป็นตาตำแสบครับหน่วยผมป้อมของทีละ เบิ้งอีกกัน <laughs> ผมสิตำมือแรงนี่นะ
อีกสอง
กล้วยกับมีครับพี่น้องครับกล้วยน้ำว้า
สามพันปีค่ะ มันยังไม่เต็ม
นี่ เป็นคลองน้ำ
หนึ่งสองสาม
จะเป็นกสิกรรมธรรมชาติ ท่านสน ท่านคุณครูแล้วก็นักการภารโรง
ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยฝั่งนี้จะเป็นส้มตำค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นพริกพริกเขือและผัก มะเขือเทศนะคะ
อืม
ส่วนที่เห็นตรงนี้จะเป็นคะนาทองคำค่ะ
นี่เลยครับนาทองคำ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปลงนาสาธิต ตรงนี้จะเป็นโคกส้มตำที่สมบูรณ์แบบ
นี่โคกส้มตำ
ของโคกหนองนาโมเดลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะปลูกไม้ห้าระดับ
อืม
ค่ะ
ครับครับครับ
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นน้ำ
เดี๋ยว
ขอบคุณผอเด
เป็นแหล่งน้ำนะ
ครับ
ขอบคุณผอเดนะค
คะที่จะ
ท่านดรยุพาพรนะครับเนี่ยคนนี้
ะมาช่วยเป็นกำลังใจ ทีมงานวันนี้
เออ
ทีมสุภาพสตรีเข้มแข็งค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนักการก็จะมาเสริมอีกหลายคนอยู่
ขอบคุณค่ะผอ
ครับ ครับท่านพี่ครับผมสวัสดีครับโอ้ทีมงานเต็มที่ตอนนี้ ซอยกันเฮ็ดเวียกให้สำนักงานเขตนะครับเนาะขอบคุณหลายๆมองนี่สิเป็นไฮหน้าว่าติโอ้ดีนะปรับปรุงให้มันหนาเบิ่งเนาะ บริเวณเราก็จะดูดีขึ้นมาอีกเยอะนะครับนี่คือด้านหลังของสปปขอนแก่นเขตสามต้องขอบคุณนักการ ภารโรงจากหลายๆโรงเรียน
ตามถือไก่
ครับ
ซึ่งโมเดลที่เราทำไว้ก็จะประมาณนี้พอค่ะ
ครับดูโมเดลอ้าว
นี่คือโมเดลที่เราทำวาง
อธิบายโมเดลเลยครับวางแผนว่ายังไงครับ
อธิบายโมเดลว่าแบบนี้ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นคลอง
ลอง
ของเราฝั่งนี้ก็จะเป็นแหล่งของน้ำตก
ครับ
ที่จะเอาน้ำมาหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ฝั่งทางนี้แล้วเอามาทำนาฝั่งนี้
ครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นคะนาทองคำค่ะ ก็จะปลูกพืชที่เป็น ไม้ผล กินได้ไม้ให้ระดับของเราฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงนาสาธิต ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำค่ะเพื่อที่จะให้น้ำไหลเวียนลงมาสู่คลอง
ครับ
แล้วก็ให้วนเวียนอยู่ฝั่งทางนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไม้สูงของเราก็จะเป็นพวกมะละกอค่ะ
ครับ อืม
มะละกอตรงนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกเขือพริกกับมะเขือมะเขือเทศ
ครับ
เพื่อเพื่อที่จะทำให้โคก ส้มตำของเราสมบูรณ์แบบออร์แกนิกค่ะ
อืมครับครับครับ ก็ อีกไม่นานก็จะพบกับ ความสำเร็จนะครับ เพราะว่าความร่วมมือของพี่น้องสพปขอนแก่น เขตสามของเราร่วมมือกันดีนะครับ
เอ้า
อ่า
ปากกาอยู่นี่เขียนให้ว่า